เอ้ย ติด
แบงค์ออกไปลงล่าง
ใส่หัวใส่นวม ใส่หัวใส่นวม
เอ้ยเอาลงมา
เออเยอะแยะใส่กาดเยอะแยะเลย ไปเอาของนู่นใส่หัวใส่นวมรอเลยสลับไปรอยศ ตอนไว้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 
ยังไม่กล้าที่ยูโรเนี่ย
ใส่นวมไป อยู่โรต้อยเข้าผมไป
บนล่างบนล่างสลับไปแบ็ค รีบออกมาให้วิชาเออออกเยอะเลือกออกเอาแยกดึงมา
ตอนไปอยู่
ลองดีตัดไปตัดตัวด้วยฮุกด้วยอัพด้วยแล้วก็ว่าไป
ไหน ตอนอยู่ตอนอยู่มุมเออตอนอยู่มุม ตอนมา
เออ เดินไปเดินไปไม่ได้ลงนานมันก็ ยังไม่เข้าที่เออ เดินไปเดินไปเดินไป
ตอนไป เออ
ปิดดูออก เย่ นวดไปอยู่นวดไปนวดไปเอาดูแก้ไงเอา ดูแก้ไงเอาปิดยังไงเมื่อวานปิดสองปิดยังไง เออ นวดไปอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยอยู่แล้วเว้ยเอาเอา เอาแล้ว อ่าอ่า เออ
อย่ารับแก้ โยกสิโยก
หัวไม่ตายหัวไม่ตายทั้งคู่อ่ะ หัวหัวไม่ตายหัวไม่ตายเออ เออ โอ้โหเอาเอา ไอ้นี่จมูกมันโดนไม่ได้ ไม่เป็นไร ปิดแล้ว
พอไหลพอไหลกลัวกลัวจมูกโดนไม่ได้
อ่า วิ่งไปวิ่งไปนวดอะไรอยู่นวดอะไรอยู่ เอาอยู่
ยูโรเน้นลำตัวไปก่อนอย่าเน้นหน้าเยอะ
เออนวดอะไรอยู่นวดอะไรอยู่
อ่านลำตัวไป เออ
เออ
เน้นลำตัวไปยูโร
อยู่แล้ว
เน้นลำตัวไปหน้าเยอะอย่างเดียวพอ
เอา เออเออ เออเอาดิหนีพ้นไหมหนีพ้นไหม
ไปไปวิ่งไปวิ่งไป
ใจร่างกายหนีพ้นไหมเอา
วิ่งไป
ดูเลยเราต้องมีหมัดเยอะนะแบงค์นะต้องสามหมัดนะ วันหนึ่งทีนะต้องหาออกวิ่งไปขาไม่ตาย เออ เย็บเย็บกันอะไรไปว่าเนี่ยเขาเดินเข้ามาทำเนี่ยแม่เขาทำยังไงเอาดิ เอาแก้แก้ไงแก้ไงวิ่งกินแล้ว
เออเย็บก่อนลำตัวไป เย็บลำตัวไป โอ้โหกูกระเด็นหลบไปที
สามสิบวิ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อ่านลำตัวไป
เออขาไม่ตายทำไเขาก็จับจุดยากอะนวดไปเลยยูโร
ไป ตอดไปตอดไปตอดไปอย่าให้ออกจากมือ
เออ เออ ไล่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 โยกดีโยกดีโยกดีเออปั๊บมีหมัดน้ำสิบวิสุดท้าย
เอาไป ตอดไปตอดไป
โอ้ยสวย สวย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 มา